เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง คาดอกคาดเอว รุ่นนี้เป็นงานน้องสิงค่ะ งานน้องสิง ใส่ของจุมาก สายสะพายยาวนะคะ คาดอกคือสบายเลยไม่อึดอัดนะคะ วัดไซส์ก่อน เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วเต็มค่ะ และความหนาค่ะเริ่มต้นที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ สายสะพายค่ะตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่ง ปรับสั้นเออไม่ใช่ปรับสั้นยาว ถอดเข้าถอดออกด้วยหัวเข็มขัด ปลายอีกข้างหนึ่งค่ะจะเป็นงานปรับสั้นยาวนะคะ ปรับสั้นยาวได้ด้วยหัวเข็มเอ่อได้ด้วยตัวเลื่อนเลยนะคะ ได้ด้วยตัวเลื่อนอ่ะคุณพี่ลักษณะงานประมาณนี้ ตัวกระเป๋าค่ะจะเป็นงานทรงแบนและยืดหยุ่นได้นะคะอ่ะช่องเสียบการ์ดตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยคุณพี่ไม่ต้องใช้กระเป๋าตังค์แล้วก็ได้ เพราะว่าตรงนี้กัญญาดีไซน์มาให้มีช่องเสียบการ์ด หนึ่ง สอง สอง สาม ชั้น สอง ชั้นอ่ะ หนึ่ง สอง ซึ่งตัวเนี้ยสองช่อง สองชั้นและสองข้างก็เป็นสี่ใบ แต่ว่าแต่ละช่องอ่ะสามารถเบิ้ลสองได้นะคะ คือเสียบซ้อนได้เลย เพราะฉะนั้นใส่การ์ดได้แปดใบ ตามด้วยด้านบนค่ะจะเป็นช่องยาวๆ ตัวนี้สามารถใส่ธนบัตรลงไปในช่องบนยาวๆตรงนี้ได้ แล้วก็การ์ดอีกแปดใบ แต่ถ้าอยากใส่กระเป๋าตังค์ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ที่นำเสนอนะคะ จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวที่ความยาวไม่เกิน เจ็ด นิ้วครึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งช่องซิปค่ะ ด้านหลังตรงนี้มีซิปยาวให้ด้วยอีกหนึ่งเส้น สีที่กัญญา present อยู่ตรงนี้คือสีม่วงนะคะ สีม่วง สีพร้อมส่ง มีชมพูด้วย คุณพี่มีสีชมพู มีมิลาโน่ค่ะ มีมิ้นท์ มิ้นท์จะเป็นเขียวนะคะ เขียวสว่างสว่างนะ แล้วก็ตามด้วยส้มแดงค่ะ ม่วง ชมพู มิลาโน่ มิ้นท์ ม่วง ส้มแดงนะคะ